ระบบการส่งเสริมการเกษตร T&VSystem คือระบบการฝึกอบรมและการเยี่ยมเยียนเกษตรกรที่ใช้ในการส่งเสริมการเกษตรของประเทศไทย ประกอบด้วย 1. การถ่ายทอดความรู้ มุ่งเน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตรทุกระดับ โดยใช้เวทีแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ต่างๆ 2. การเยี่ยมเยียน เป็นการพบปะกับเกษตรกรทั้งในลักษณะกลุ่มและรายบุคคล เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ติดตามผลการดำเนินงานในโครงการต่างๆ และแก้ไขปัญหาของเกษตรกร 3. การสนับสนุน คือการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ต่างๆ 4. การนิเทศงาน เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน กระตุ้น และติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ให้มีความสำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ 5. การจัดการข้อมูล คือการทำงานส่งเสริมการเกษตรที่เกี่ยวข้องในระดับครัวเรือนเกษตรกร ระดับกลุ่ม และระดับตำบล ต้องให้ทุกระดับมีข้อมูลเป็นของตัวเอง เพื่อเชื่อมโยงหรือบูรณาการร่วมกัน เพื่อนำแผนไปพัฒนาระดับอำเภอต่อไป